สบายดีพี่น้องปองปายหมู่เพื่อนสุผู้สุคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสาวมนสะหวันนะเขตเนาะ มื้อนี้สาวมนสิมาปอกหน่อไม้ อันสิเกาะหน่อไม้ซุบพี่น้อง หน่อไม้เฮากะหน่อไม้เหี่ยวเนาะ เฮากะเอามาต้ม หลังจากต้มแล้ว แล้วกะมันจืดแล้วเนาะ เฮากะปอก ปอกแล้ว แล้วกะเฮากะสิอันนั้น สิเกาะ หลังจากเกาะแล้วเฮากะจั่งสิไปอันอุอีกเทื่อหนึ่งเนาะพี่น้อง แล้วกะจั่งสิเอามาซุบ ตอนนี้เฮากำลังปอกอยู่เนาะ ปอกแล้วเฮาจั่งสิเกาะ ยามแลงๆ พี่น้อง ตอนนี้นะ อากาศกะเริ่มอยากเซาฮ้อนแล้วเนาะ แต่ก่อนนั้นตอนกลางเว็นน่ะ โอ้ย อยู่ก็บ่ได้พี่น้อง ฮ้อน ฮ้อนแท้ฮ้อนว่าพี่น้องเอ้ย ตอนนี้ก็ตกยามแลงมาแล้วก็อากาศก็สิเย็นๆ แน่ ไคแน่ คนก็ไคแน่เนาะ พืชสัตว์ก็คือสิไคแน่ แบบอากาศมันเย็น ตอนอากาศฮ้อนอยู่ก็บ่ได้พี่น้องเอ้ย ฮ้อนอบอ้าว ฮ้อนอบอ้าวว่าเห็ดสิออกพัด ก็ออกอยู่พี่น้อง แต่ออกบ่สมฮ้อนอะนะ ฮ้อนบัดบ้า ฮ้อนบัดเห็ดออก มันออกน้อยเดียวได้แต่ผู้ได้ สาวมนไปหาก็ฮอดบ่ได้จักดี้เนาะ ฮอดบ่ได้เลย ไปมื้อเช้านี่ก็เสียเที่ยวแล้วล่ะ บ่ได้เห็ดพอดอก ได้แต่มะม่วงมายัดดูกินกับข้าว เฮาก็ปอกแล้วเนาะพี่น้อง หลังจากปอกแล้วเฮาก็สิมาเกาะ เบิ่งเฮาไปหาถ้วยมาใส่ก่อนเด้อพี่น้องเด้อ หาถ้วยมาใส่ก่อน ปอกก่อน เฮาก็ได้ถ้วยมาแล้วเนาะพี่น้องเนาะ อันนี้เฮาก็สิมาขูด มาสิมาเกาะเนาะ อันโตที่เฮาสิใส่เกาะนี่ก็เป็นอันหนามบักสังพี่น้อง มาเกาะเลยนี่ เกาะ เกาะให้มันแลบๆ ถ้าไผมักแลบก็เกาะแลบๆ เนาะพี่น้อง ถ้าผู้ใดอัน บางคนที่ว่าเขาเจ้าอะมักอันเส้นใหญ่นะ เขาเจ้าก็เกาะเป็นเส้นใหญ่พี่น้อง แต่ว่านี่นะแม่สาวมนน่ะมักอันเส้นแลบ สาวมนก็ต้องขูดแลบๆ เกาะไปเรื่อยๆ พี่น้องเอ้ย สอดไปสอดมา แต่ระวังเกาะมือได้ คันเกาะมือนี่ก็เจ็บเลย มันเจ็บกว่าขี้เข็บขบอยู่เนาะพี่น้อง เมื่อคืนนี่แบบขี้เข็บขบ แต่ก็ยังบ่เจ็บปานใดพี่น้องเอ้ย สงสัยมันบ่เหี่ยวใส่บ่ เฮาก็สิเกาะไปเรื่อยๆ พี่น้อง เกาะไปเรื่อยๆ ตอนนี้สาวมนก็บ่ได้นึ่งข้าวเนาะ สาวขวัญเพิ่นเป็นคนนึ่งข้าว
เป็นมาเบิดแล้ว คนที่สวย คนที่สวยมากๆ
<laughs>
แล้วแต่เขา เราไม่เกี่ยว
ถ้าแม่นมันดำๆ เนี่ย เฮาก็เจียนออกเนาะพี่น้องเนาะ
ชมพู่เลยครับ
มัมมัม มัมมัม หลานน้อยมาสบายดีท่านผู้ชมนะหลานน้อย ละหลายฟิว
เบิ่งเบิ่งเบิ่ง ใส่เกิบลูก แม่พาไปหาหลอกไป
แม่ลูกอ่อนมันก็ยากแต่นำลูกไปสิล่ะพี่น้องเอ้ย ลูกก็ดื้อดื้อ จะมาดื้อกระดอกกระเดี่ยแท้ มันเก่งกว่าคนควันเด้อภาษาอังกฤษ หลังจากที่เฮาจัก เฮาอันขูดแล้วเนาะพี่น้อง เฮาเกาะแล้ว เฮาก็มาตัดมัน เฮาตัดเอาแต่ตัวมันอ่อนเนาะ ตัวมันแก่เฮาก็ถิ่ม ส่วนมันไว้สิ เฮาก็ถิ่มเนาะ มันแก่ ตัดออก แต่อย่างน้อยนะกินเท่าใดพี่น้อง อันนี้มันนะ ยอดน้อยแซ่บนะ เกือบบาดมือแล้ว ตัด ตัด ตัดเนาะพี่น้อง ใต้ไผ่นะก็ค่ะ บ่ ไผ่ตัวนั้น ไผ่เฮือนครัวเฮานะ จักหน่อยตัดหน่อไม้แล้วจั่งซอย มีดก็มีอันเดียว ญาดกันพี่น้องเอ้ย มีหลายอันอยู่ดอก แต่มันบ่เข้า อันเดียวนี่เข้า มีดเวียดดำๆ นี่เข้าแท้ใด เบิดตัวนี้เฮาบ่ได้ซอยมาฮอดพี่น้อง นี่เนาะ แล้วเฮาก็สิไปอุพี่น้อง เฮาสิอุเคิ่งหนึ่งเนาะ และเคิ่งหนึ่งเฮาสิไว้เฮ็ดส้ม เฮ็ดส้มหน่อไม้กินแซ่บๆ เด้อพี่น้อง แซ่บอยู่เด้ เอาจักหน่อยเฮาไปอุเนาะมื้อนี้ เฮาก็ยียานางใส่เนาะพี่น้อง ยียานางเขียวๆ ใส่ ใบยานางเฮายีใส่ คั้นด้วยขี้มือของเฮาเองพี่น้องเอ้ย นี่เนาะ เฮาก็ได้ถอกน้ำยานางใส่กับหน่อไม้แล้วเรียบร้อยแล้วเนาะ บัดนี้เฮาก็จะไปค้างใส่เตาไฟ ถ้าให้น้ำมันบกแล้วเฮาจึงจะเอามาสุบเนาะพี่น้อง เฮามาเบิ่งเนาะ อุนี่มันก็โพดใกล้สิบกแล้วเนาะ ถ้ามันบกกว่านี้ซะก่อน เฮาจั่งปรุงเนาะ เพราะมันจั่งนัว ในบ่อนเฮาอุนี่เฮาก็ได้ใส่เกลือ แป้งนัว ปลาแดก ปรุงให้มันนัวเนาะ นัวแล้วพี่น้อง ถ้ามันบกจักหน่อยเฮาจั่งเอามาใส่นี่เลย ใส่ครกเลย ตอนนี้เฮาไปตำหมากเผ็ดถ่าพี่น้อง เผ็ดถ่า หลังจากที่มันแห้งนี่แล้วเนาะ เฮาก็มาสุบอันนี้ ตักใส่ อายเป็นตัวนะพี่น้อง โอ้ เหี่ยละ ตำ ใส่ข้าวคั่วลงไปพี่น้อง
กินบ่พอนมมันของเฮานี่
ข้าวคั่วลงไป ใส่มะนาวลงไปพี่น้อง
อ๋อ ยายจะได้ไปกิ้งกอกแล้วพรุ่งนี้
ใส่มะนาวลงไป
ไปกับพ่อนำหมดเลย
ไปกับเราเลยแล้วตอนเช้าแล้วเราสิไป
ตอนเช้าบ่แม่
ของเราสิไปอันซื้อแข่ง
ยังก็
ไปซื้อกันนะรถไถเรา ว่าสิกินบ่หยัดโบกอีปะเพื่อ
ซีมเบิ่ง ซีมดูแม่
พอ
พอแล้วพี่น้อง แซ่บแล้ว ตักใส่ถ้วย
เฮ็ดหยังตัวนี้
อุ่นหมก ฮะ อุ่นหมกลูกฮวก เอามาใส่ถ้วยนี่
เอาถ้วย ตักใส่ถ้วยพี่น้อง
ปิ้งไง ปิ้งยัง
แซ่บๆ มากินกันพี่น้อง สำหรับซุปหน่อไม้เฮาก็มาส่ำนี้เนาะ หน้าตาก็ประมาณนี้ แซ่บ ใครที่ยังบ่เคยเฮ็ด เอาไปลองเฮ็ดเบิ่งเด้อ สูตรนี้แซ่บแน่นอน บางคนเขาเจ้าสิบ่ตำเนาะ ถ้าบ่ตำแล้วมันสิบ่เข้าเครื่อง เข้าพริกแป้งนัวเนาะ ถ้าตำแล้วมันสิแซ่บพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ก็เบิดส่ำนี้เนาะ พบกันใหม่คลิปหน้า ขอขอบใจสำหรับการติดตาม อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้แหน่เด้อ บ๊ายบาย